ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขออัญเชิญบารมีพ่อแม่อุปัชฌาย์อาจารย์เนี่ย มีหลวงปู่ทองเฒ่า วัดเขาอ้อ พ่อท่านสีแก้ว วัดไทรใหญ่ หลวงปู่เขียว หลวงปู่ทอง ปู่ใหญ่ ปู่สิงห์ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า และก็เช้านี้ขอเจริญพร นาวาอากาศเอกสุทธิพงษ์ วงศ์สวัสดิ์ หรือว่าผู้การโต๊ด พระอาจารย์ได้บำเพ็ญบารมีทุกวัน จึงขออาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ บารมีของพระพุทธมหัตตมงคล วัดมหัตตมังคลาราม จงอำนวยให้เป็นพร แก่ผู้การโต๊ด นาวาอากาศเอกสุทธิพงษ์ วงศ์สวัสดิ์ ทุกเช้าทุกวันที่เธอได้ออกทำงาน ที่เธอได้ออกไป หรือว่าใช้ชีวิตในความเป็นมนุษย์ ก็ขอให้เส้นทางทั้งหลายทั้งปวงที่เธอเดินออกไปนั้น เป็นเส้นทางแห่งมรรค แห่งผล แห่งกำลัง แห่งบารมี ซึ่งเราตั้งใจกระทำเพื่อตอบโจทย์ความเป็นมนุษย์ นั้นก็คือเกิดมาเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากระทำก็ขอให้เทวดาทั้งหลาย บารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงเปิดทางเหล่านั้น ให้เธอไปเจอแต่คนดีเจอมิตรดี ประสบผลสำเร็จในชีวิต กระทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังความมุ่งมาดปรารถนา ให้แพ้พระ ให้ชนะมารทั้งหลายทั้งปวง เมื่อกระทำแล้วสิ่งที่เรากระทำจะยังประโยชน์เกื้อกูล ทั้งในภพนี้และในภพหน้าแก่ตัวเธอนั่นเอง ตลอดถึงลูกน้อง ญาติมิตรครอบครัวทั้งหลาย ได้ประโยชน์ได้ความสุขจากสิ่งที่เราทำ แล้วก็อาจารย์ขออธิษฐานให้เป็นบารมี ให้เธอนั้นสำเร็จประโยชน์โดยทั่วกัน และที่สำคัญให้ตั้งอยู่ในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามแนวทางที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งได้สอน อันเธอเดินไปในทางทิศใด ขอเทวดาทั้งหลาย จงโปรดรับรู้รับทราบ และจงประทานให้เป็นพร พรที่อาจารย์ให้ไปจงเปล่งรัศมี ให้เกิดประโยชน์เกิดความสุขแก่เธอในทุกที่ทุกสถาน และอาราธนามนต์ของครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งได้สอนว่า นก นกะ กอ นอะ นะอะกะอัง อุมิอามิ มหิสุตัง สุนาพุทธัง นะสุนะอะ กัณฑ์ 84,000 พระธรรมขันธ์ 900,000 ล้านโกฏิ พันคาถา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน พระอินทร์พระพรหม พญายมราช นิพพานัง ปรมังสุขัง ทำอะไรให้สำเร็จประโยชน์ ด้วยนะคาบสำเร็จ พระศรีสรรเพชญ์สำเร็จในคาบ คาบให้คนกราบ คาบให้พระสงฆ์มาไหว้วันทา คาบให้เทวดามาไหว้กราบการ คาบให้เจ้าฟ้าเจ้าไพรมาไหว้ทำทาน สมเด็จพระศาสดาจารย์เสด็จเข้าสู่พระนิพพาน นะคาบนะสูตร มะอะอุ ขอให้ผู้การโต๊ดจงเป็นผู้มีความสุข มีความเจริญตลอดการเดินทางชีวิตด้วยกันเถิดพระเจ้าข้า